พระอภิธรรมครูสุรินทร์ ภาคศิริ คืนที่ 6 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพัก 1 คืน แล้วก็วันเสาร์ก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับ วันนี้ครับก่อนที่เราจะสวดพระอภิธรรม เราก็มีศิลปินสาวนะครับ ซึ่งคนนี้ เป็นนักร้องรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดนะครับ และอีกหลายๆรางวัลนะครับ เธอมีเพลงพิเศษซึ่ง แต่งให้กับครูสุรินทร์ ภาคศิริ ครูที่รักของเรานะครับ และก็เป็นเพลงที่ยังไม่ได้รับการเผยแพร่ที่ไหนขอเชิญชุติมาหลานย่าโมครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
โอ้พี่สุมิตรสัจเทพสวัสดีครับ
สวัสดีพี่สุมิตรด้วยนะคะ
พี่สุมิตรครับ ครับผม
ค่ะ
ชุติมาเล่าถึงเพลงพิเศษเพลงนี้
ค่ะก็ เมื่อพอชุทราบข่าวว่าครูท่านเสียชีวิตนะคะแล้วก็ บทเพลงนี้อาจารย์จเด็ดก็เป็นคนแต่งนะคะ
ครับ
เป็นแล้วก็นึกถึงชูว่าครูสุรินทร์เนี่ยเป็นผู้ให้ทุกอย่างแล้วก็ท่านก็เมตตาชุติมาหลายยโมมาโดยตลอด บทเพลงนี้ ก็น่าจะเหมาะสมกับชูแล้วก็
ครับ
น่าจะมอบให้คุณครูได้ลองได้ฟังนะคะเพราะว่าครูให้บทเพลงของชุมาเยอะ
ครับ ครับ
ให้ชุร้องขับร้องมาเยอะมากเลย
ชุเคยบันทึกเสียงเพลงที่ครูแต่งเพลงอะไรบ้างครับ
ที่ครูแต่งก็คือเสียงแคนเสียงพิณสิ้นไหมที่
โอ้เพลงใหม่เลยใช่ไหมฮะ
เป็นอันนี้เป็นเพลงกะไอเพลงของเพลงใหม่เลยแต่ของจิมทอมสันเป็นคนทำ
อะไรนะครับ
เสียงแคนเสียงพิณสิ้นไหม
ครับ
นะคะคือเป็นบทเพลงที่ครูเคยให้ชุมาแต่บทเพลงนี้ที่ครูได้ให้ชุก็คือชุอยากให้ครูได้ฟังก็คือผลงานเพลงครูเพลงแห่งแผ่นดิน
ครับ ครับ
สุรินทร์ภาคศิริ
เป็นเพลงแต่งใหม่เลย
เป็นเพลงที่อาจารย์จเด็ดแต่งใหม่
ครับ
จเด็ดดวงมาลาแต่งแล้วก็ดนตรีอาจารย์ดาวีคงแจ่มเป็นผู้ทำดนตรีเพิ่งเสร็จออกมาจากห้องอัดร้อนๆใหม่ๆเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
เพราะว่า
อ่ะครับ
ก็จะให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ
ครับ อ่ะได้ครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญฟังบทเพลงที่ชื่อว่า
ค่ะ ครูเพลงแห่งแผ่นดินสุรินทร์ภาคศิริค่ะ
เชิญครับ จากชุติมาหลานย่าโมครับ
ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทางครอบครัวของ ครูสุรินทร์ภาคศิริด้วยนะคะ ลาดเพลงแห่งแผ่นดิน ครูสุรินทร์ภาคศิริ ดาวเด่นดวงนี้คือดัชนีคนลูกทุ่งไทย เขียนขีดคิดงานบทประพันธ์ทันยุคสมัย วันนี้ทิ้งวงการไปตำราเล่มใหญ่ ถูกปิดตำนานศิลปินสิ้นงานถ้อยคำในเชิงวิพากษ์ แหลมคมยิ่งนัก มีหลักเปรียบวิชาการ ที่โซสุสแนนผู้นำคำคนอีสานออกอากาศในรายการ เป็นคนเริ่มต้น นักสู้ผู้เพลงละเลงปากกา วอนลมฝากรักมาสาวนาคอยคู่เพราะเพลงมากล้น หนุ่มกระเป๋า วันปากคน ผู้นี้ช้ำนี่กำเกิดผล คีตะกวี คนดี ขออีกรอบแล้วกันนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เอาเนื้อมาดูได้นะมีเนื้อเพลงไหม
ร้องไม่ออกอะ
อ๋อเข้าใจความรู้สึก
ใช่ค่ะพี่นะ
เข้าใจ
เดี๋ยวสักรอบ
เข้าใจความรู้สึกเพราะว่าเราผูกพันกับครู
ใช่ค่ะ
ใช่ ไม่เป็นไรผมเข้าใจ
นักสู้ผู้เพลงละเลงปากกา วอนลมฝากรักมาสาวนาคอยคู่เพราะพิงมากล้น ก็ขอพรำบนคือลายมือของคนที่ชื่อสุรินทร์ เพิ่งออกมาจากห้องอัดเดี๋ยว <laughs> อารมณ์ไม่รู้อารมณ์ไหน คีตกวี คนดี หกทุ่ง คุณค่าจำรุง สร้างยุคให้คนยนยิน งานครูชิ้นเอกยังขับกล่อมโลกนี้ไม่สิ้นกราบวิญญาณครูสุรินทร์จงไปเป็นปราชญ์บนทิพย์วิมานงานครูชิ้นเอกย ยังขับกล่อมโลกนี้ไม่สิ้นตราบวิญญาณของครูสุรินทร์ครูเพลงแห่งแผ่นดิน โอ้มี แต่ให้
ครับ ผมเข้าใจชุเพราะว่า
ขอบพระคุณ
เราเองเนี่ย เดี๋ยวนิ่งๆแล้วเดี๋ยวร้องใหม่เพราะว่า
ได้ค่ะ ได้ค่ะพี่
อย่างวันแรกที่มาเนี่ย
พี่
พี่ก็ร้องไห้
ใช่ค่ะ
เพราะว่า คือเราผูกพันแล้วเราทำงานด้วยกันคือพี่เป็นกรรมการคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ย
ค่ะ ค่ะพี่
พบครูปีหนึ่งอ่ะ 3-4 ครั้งแล้วก็นั่งประชุมนั่งทานข้าวกันเนี่ย
ใช่ ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าเราก็ได้ถกเถียงได้อะไรกันเป็นความผูกพันแล้วก็ทำมา
ใช่
4-5 ปี
นะคะพี่
นะครับตอนนี้เมื่อครูไม่อยู่เนี่ยมันใจหาย
มัน
แล้วมาเห็นครูในอีกสภาพที่เราแบบว่า
ในอีก ปกติเราจะเจอไปแล้วครูก็จะต้อนรับเราแล้วก็มีการคุยอะไรเรื่องงานเพลงตลอดนะคะแต่พอวันนี้เรามาแล้วเรามีความรู้สึกว่า
ใช่ ใช่ ครับ ครับผม
เออ ครูไม่ลุกมาคุยกับเราอะไรเงี้ย
เข้า ใจความรู้สึก
แบบนี้นะ
นะเดี๋ยว